นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันถนนวิภาวดีรังสิตไปตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันทุกเครื่องและก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจเป็นประจำทุกเดือนด้วยนะให้มันมีความเที่ยงตรงและเป็นธรรมปรากฏว่าหลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นปั๊มปตท. PT บางจากเชลซัสโกมีการปฏิบัติที่ถูกต้องตามที่ได้มีการตกลงกันเอาไว้ค่ะยังไม่พบหัวจ่ายน้ำมันเครื่องใดที่มีความคลาดเคลื่อนนะคะผู้ประกอบการทุกรายก็ยืนยันว่าตอนนี้เข้มงวดเป็นพิเศษแล้วค่ะสามารถมาตรวจสอบได้เลยและตรวจสอบได้จากเครื่องหมายคำรับรองจะมีการปิดผนึกทั้งตู้ด้านนอกและอุปกรณ์ภายในตู้ด้วยหากชุดผนึกมีการแตกหักเสียหายจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายค่ะโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับถ้าหากพบว่าปริมาณน้ำมันเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดโดยมีการเจตนาแก้ไขหัวจ่ายบ้างแล้วมันคลาดเคลื่อนในทุกๆครั้งที่มีการที่ลูกค้ามาซื้อบ้าง มีโทษนะคะจำคุกไม่เกิน7ปีปรับไม่เกิน 280,000 บาทส่วนหลักเกณฑ์การตรวจรับรองการตรวจสอบความเที่ยงตรงเดี๋ยวจะมีการปรับอัตราเผื่อเหลือเผื่อขาดหรือว่าอัตราความคลาดเคลื่อนให้มันแคบลงค่ะเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบให้มากขึ้นด้วยซึ่งจะมีการประชุม หารือเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ภายในสัปดาห์นี้ค่ะ